สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Cha Noker นะคะ วันนี้เจี๊ยบก็จะมา cover กีตาร์นะคะ เพลงทักนะคะ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่เจี๊ยบชอบแหละ แล้วก็อยาก cover นะคะ ก็คือจะบอกว่า เพลงนี้คือยังไม่เคยฝึกนะทุกคน ก็คือเปิดคอร์ดแล้วก็จะเล่นเลย นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ ก็ลองไปฟังดูนะคะ ก็น่าจะพอฟังได้นะ ไปฟังกันเลย
สวัสดีครับอย่าเพิ่งใจเย็นก็ได้
จะบอกว่าน้องเจี๊ยบเล่น GTA อยู่นะคะทุกคน ขอประทานโทษในเสียง
ว่ายน้ำ
ฉันเจอหน้าเธอทุกคืนก่อนนอน ยกเลิกข้อความก่อนที่เธอจะออน ให้ทำเช่นไรใจมันยังไม่พร้อม ก็คนขี้อายคงทำได้แค่มอง ควรทำไงดีที่ไม่ take your time ช่วยบอกฉันทีไม่ว่าดีหรือร้าย จะยอมรับมันแม้ว่าทำไม่ได้ คงไม่สำคัญถ้าวันหนึ่งฉันหายไปจากเธอ
ไม่เนาะไม่มาเออเดี๋ยว
ครั้งก่อนเธอนั้นก็ยังไม่ตอบ ไม่ลืมแต่จำต้องลืมไปก่อน หัวใจฉันมันละลาย อย่าเพิ่งเดินเข้ามาได้ไหม
นี่แหละจุดเสี่ยง
เหลือเกิ
ถ้าไม่รอดก็ว่ายน้ำ
น ไม่เมาฉันคงไม่เหมือนเดิม เรื่องราวมันคงเป็นเรื่องบังเอิญไปหมด ฉันทักไปจีบเธอว่าตลกอ่ะ ฉันเจอหน้าเธอทุกคืนก่อนนอน
เชียร์ตำรวจจะเกิด
ยกเลิกข้อความก่อนที่เธอจะออน ให้ทำเช่นไรใจมันยังไม่พร้อม ก็คนขี้อายคงทำได้แค่มอง
ไม่ใช่แค่เองเลย แต่แบบ
ควรทำไงดีที่ไม่ take your time
มัน ปุ๊บปั๊บปั๊บมันโคตรใหญ่เลยอะ ปั๊บปั๊บโคตรได้
ช่วยบอกฉันทีไม่ว่าดีหรือร้าย
ก็เมื่อกี้ตำรวจมัน
จะยอมรับมัน
เนียนปั๊บเลยอะ
แม้ว่าทำไม่ได้ คงไม่สำคัญถ้าวันหนึ่งฉันหายไป จะไม่รับรักก็ฟังฉันบ้าง ถ้าทักจะตอบไม่ล่ะ ฉันเทแบบเขาไม่ได้แต่เขาทำได้อย่างฉันไม่ล่ะ
สมัครทวิตอะ
ฉันเป็นอะไรก็ได้ ก้อนหินหรือว่าต้นไม้ อะไรที่เธอว่าใช่แม้มันไม่ใช่ก็ถือว่าใช่ ถ้าต้องการให้ keep it on แม้รู้ว่าคงไม่พอ ไม่รักก็ไม่ต้องรอ สงสารฉันคงไม่ขอให้เธอลำบากใจ ก่อนจะไปอยากให้เธอได้รู้ ฉันเจอหน้าเธอทุกคืนก่อนนอน ยกเลิกข้อความก่อนที่เธอจะออน ให้ทำเช่นไรใจมันยังไม่พร้อม ก็คนขี้อายคงจำได้แค่มอง มันทำไงดีที่ไม่ใจกระจาย ช่วยบอกฉันทีไม่ว่าดีหรือร้ายแค่ยอมรับมันแม้ว่าทำไม่ได้ คงไม่สำคัญถ้าวันหนึ่งฉันหายไปจากเธอ จบแล้วค่ะทุกคนคือเล่นมั่วไปเยอะมาก ก็เดี๋ยวจะไปฝึกมาแบบดีๆ แล้วก็จะเล่น cover แบบเต็มเพลงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยว ไว้มารอฟังกันใหม่นะคะทุกคนขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ บ๊ายบาย